ครับผมก็สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับซึ่งเป็น EP 1นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็พามาดูวิธีการ ฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์นะครับเพื่อที่จะกระตุ้นการตกไข่นะครับของปลาเลียหินน้ำเทินนะครับหรือนะครับภาษาท้องถิ่นนะครับเขาเรียกว่าปลาเพชรบ้างนะครับบางพื้นที่ก็เรียกว่าปลาควยลาวบ้างนะครับก็แล้วแต่ชุมชนไปนะครับผม ซึ่งมันชื่อแต่ละอย่างครับมันก็มีที่มาที่ไปของมันนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็จะนำชื่อดังกล่าวมาเล่าสู่กันฟังนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะทำการฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์ให้กับปลาครับสิ่งแรกเลยนะครับ ที่เรา จำเป็น ที่จะต้อง ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ก็คือการตรวจสอบ สุขภาพภายนอกก่อนนะครับภายนอกของพ่อแม่พันธุ์เขาก่อนนะครับว่า เขามีบาดแผลไหมเขามี เป็นปลาป่วยไหมนะครับเขามีโรคมีอะไรไหมนะครับเพราะว่าเนื่องจาก ปัจจัยแวดล้อมเหล่านี้นะครับเนื่องพอเขาปล่อยไข่ออกมานะครับมันอาจจะมีผลกระทบนะครับต่อเซลล์ไข่ได้นะครับงั้นสิ่งแรกนะครับเราต้องเช็คก่อนนะครับว่าปลาเขามีความสมบูรณ์นะครับ พันธุ์หรือเปล่านะครับลักษณะเป็นปลาป่วยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ค่อยทำการฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์เป็นลำดับต่อไปนะครับผม แต่ที่สำคัญสุดนะครับเรื่องของน้ำนะครับท่านอย่าลืมนะครับว่าอุณหภูมิของน้ำนะครับเหมาะที่สำหรับ ใช้ในการเพาะขยายพันธุ์กลุ่มปลาเลียหินเหล่านี้ครับก็คือ ช่วงที่ผมทำก็คืออยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสนะครับก็ประมาณเดือนพฤศจิกายน ของทุกปีนะครับปลากลุ่มนี้ก็จะเริ่มที่จะ ผสมพันธุ์และก็วางไข่นะครับส่วนฮอร์โมนสังเคราะห์ที่เราใช้ในการฉีดนะครับก็คือเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ ที่ใช้ฉีดปลาพลวงหินปลาเวียนนะครับแล้วก็กลุ่มปลาเกล็ดต่างๆนะครับแล้วก็ใช้ ระดับความเข้มข้นนะครับเช่นเดียวกับการฉีดกลุ่มปลาดุกนะครับกลุ่มปลาพลวงหินและก็ปลาเวียนด้วยกันนะครับผมซึ่งบางท่านถ้าเคยดูคลิปผมก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะบอกว่า จะต้องใช้ฮอร์โมนตัวไหนนะครับใช้ระดับความเข้มข้นเท่าไหร่นะครับในการฉีดเข้าไปนะครับท่านก็ไปหา ชมได้นะครับผมส่วนตัวฮอร์โมนตัวนี้นะครับก็คือถ้าท่านอยากจะเพาะขยายพันธุ์ก็สามารถที่จะไปขอซื้อนะครับขอแบ่งซื้อดีกว่านะครับแบ่งซื้อตามฟาร์มเพาะปลาได้นะครับซึ่งราคาก็ ไม่แพงมากนะครับก็สามารถที่จะซื้อมาเพาะได้ไม่ใช่ยาต้องห้ามอะไรนะครับเป็นยาที่สามารถซื้อได้แล้วก็เอามาทำการเพาะขยายพันธุ์ได้นะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะไม่มั่นใจนะครับก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับเขตพื้นที่น่านนะครับซึ่ง กิจกรรมการเพาะขยายพันธุ์นะครับเราก็ ทำเกือบตลอดทั้งปีนะครับซึ่งช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวนะครับก็คือก็ยังคงมีปลาไข่อยู่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำการเพาะขยายพันธุ์เพื่อที่จะ รวบรวมข้อมูลนะครับข้อมูลพื้นฐานนะครับใช้สำหรับ การเรียนการสอนในอนาคตนะครับรวมทั้งใช้ประโยชน์ในด้านการฝึกอบรมเกษตรกรใน พื้นที่ป่าต้นน้ำนะครับเพื่อให้เกษตรกรเหล่านี้เขามีโอกาสได้มีทางเลือกนะครับในการประกอบอาชีพ นอกเสียจากอาชีพเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับซึ่งก็ถูก กล่าวหาว่าเป็นโจทย์จำเลยของสังคมที่ทำให้พื้นที่ป่าลดลงนะครับซึ่งอันนี้เราเองก็พยายามหาทางเลือกให้กับเกษตรกรนะครับถึงแม้ว่ามันจะ ได้มา น้อยรายนะครับแต่อย่างน้อยนะครับคือณปัจจุบันนะครับก็อนาคตเราคาดหวังนะครับคาดหวังว่าจะมีการขยายตัวของกลุ่มเกษตรกรนะครับที่ทำการ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในพื้นที่ประมงภูเขาหรือพื้นที่ป่าต้นน้ำน่านเช่นเดียวกับในหลายประเทศนะครับโดยเฉพาะกลุ่มประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งมีกิจกรรมประมงภูเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นในเอเชียนะครับผม อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ปลาเวียนไอ้ปลาเลียหินน้ำเทินนะครับซึ่ง การฉีดก็นะครับเราก็เอาแม่พันธุ์ปลาครับออกมาก่อนนะครับก็คือเวลาพักคือใช้กล่องโฟมนะครับกล่องโฟมที่เราขนลูกกุ้งกันนะครับซึ่งไม่ต้องกลัวหรอกครับว่ามันจะโดดออกนะครับเนื่องมาจากว่าถ้าอากาศมันเย็นนะครับอากาศมันเย็นเนี่ย ขนาดนี้ก็เพียงพอครับสำหรับการเตรียมพ่อแม่พันธุ์นะครับกล่องโฟมก็มี2ใบนะครับมีสวิง1อันนะครับอุปกรณ์แล้วก็น้ำนะครับน้ำของเราคือเราใช้น้ำประปาภูเขานะครับซึ่งเป็นน้ำที่ มีความใสสะอาดค่อนข้างสูงนะครับใสครับแต่ว่าสะอาดนี่คือยังไม่ได้ว่ามันสะอาดหรือเปล่านะครับแต่ใสแน่นอนใสไหลเย็นนะครับแล้วก็ไหลตรงมาจากลำธารด้านบนภูเขานะครับลงมายังบ่อพักน้ำของเกษตรกรแล้วก็ไหลมายัง พื้นที่เพาะปลาซึ่งเป็นการทำกิจกรรมประมงในระดับครัวเรือนนะครับ ก็วันนี้นะครับเราได้ปลาที่ พร้อม2ชนิดนะครับก็คือมี ปลาพรวงหินนะครับด้วยนะครับแล้วก็ปลา แต่ว่าจุดมุ่งหมายหลักเราวันนี้คือเราต้องการฉีดตัวปลา เลียหินน้ำเทินนะครับหรือว่าปลาเพชรนะครับ การฉีดนะครับก็คือใช้เข็มขนาด 1 ml นะครับก็ฉันก็ฉีดไป ก็ถ้าเป็น1ปลาน้ำหนักตัว1กิโลกรัมนะครับก็จะฉีดในปริมาณ 1 ml นะครับ <coughs> ฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์นะครับผมพอฉีดเสร็จปลากลุ่มนี้ฉีดง่ายครับไม่มีอาการไม่จำเป็นจะต้องไปวางยาสลบอะไรครับก็คือแค่จับเบาๆนะครับจับเบาๆแล้วก็เอาหางยกขึ้นนะครับแล้วก็เอาหัวกดเข้าไปในน้ำนะครับเขาก็จะอยู่ได้นะครับแต่ถ้าเอาหัวพ้นน้ำมาเมื่อไหร่ครับปลาก็จะดิ้นทันทีเลยนะครับเนื่องมาจากว่ากลุ่มปลามันเป็นสัตว์ที่ใช้เหงือกนะครับในการหายใจนะครับ ก็ฉีดอย่างตัวปลาตัวนี้ครับน้ำหนักก็350กรัมนะครับเราก็ฉีดเข้าไปที่ 3.5 ขีดนะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะครับ ครับแล้วก็ฉีดทีนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของกลุ่มเกษตรกรนะครับที่เราเอามาฝึกนะครับจนกระทั่งว่าปัจจุบันก็เริ่มมีความรู้มีความชำนาญนะครับซึ่งตัว สมาชิกของกลุ่มเหล่านี้นะครับก็มีอยู่ประมาณ5หมู่บ้านนะครับที่เขามีบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็ พูดง่ายก็คือว่ากำลังจับตาดู ส่วนราชการที่เข้า มาฝึกอบรมนะครับซึ่งการฝึกอบรมเนี่ยมันจำเป็นจะต้อง มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับคือกิจกรรมเหล่านี้มันใช้ค่าใช้จ่ายนะครับค่อนข้างสูงนะครับผมบอกตรงครับ แต่ว่า มหาวิทยาลัยในพื้นที่ก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องเข้ามา ให้ความรู้นะครับเนื่องจากว่าไอ้ตัวทรัพยากรประมงนะครับเหล่านี้ครับอย่างเช่นพวกกลุ่มปลาโดยเฉพาะกลุ่มปลานะครับมันถ้าเราไม่ดำเนินการเพาะขยายพันธุ์ณเวลานี้นะครับอนาคตอาจจะ มีแค่รูปภาพนะครับให้ลูกหลานเราดูนะครับซึ่งปลาเลียหินน้ำเทินนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเป็นกลุ่มปลาที่เป็น New Record นะครับเพิ่งค้นพบใหม่ครับเมื่อปี 52 นะครับโดยท่านอาจารย์อมรชัยล้อทองคำนะครับแล้วก็ มาปัจจุบันพวกเขาก็พยายามที่จะเสาะแสวงหาพ่อแม่พันธุ์ปลาครับจนกระทั่งว่าปัจจุบันนะครับทีมงานเราก็ ประสบความสำเร็จนะครับในการ เพาะขยายพันธุ์นะครับเริ่มตั้งแต่กระบวนการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นะครับคือเราก็ทราบกระบวนการวิธีการเลี้ยงจนกระทั่งว่าเขาสามารถที่จะฟอร์มไข่แล้วก็นำมาฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์ได้นะครับส่วนจะออกไม่ออกนะครับท่านต้องคอยติดตามคลิปต่อไปนะครับว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับ <coughs> อันนี้เราได้ปลามาทั้งหมดนะครับปลาตัวเมียอยู่3ตัวนะครับ ปลาตัวผู้ได้มา3ตัวนะครับซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วครับผมเองก็ ยังไม่มั่นใจว่ามันใช่ปลาตัวผู้หรือเปล่านะครับแต่ว่าพอเราเริ่มตรวจสอบก็ปรากฏว่า ติ่งเพศของปลากลุ่มนี้นะครับจะมีเพศผู้เพศเมียแล้วแต่ครับจะมีลักษณะคล้ายๆกัน นะครับจะต่างกันที่ว่าเพศเมียเนี่ยจะเมื่อเขามีความพร้อมของเซลล์สืบพันธุ์นะครับคือเซลล์ไข่เนี่ย ติ่งเพศเขาก็จะมีเส้นเลือดประมาณ3เส้นนะครับสีดำๆนะครับคือเหมือนนิ้ว3นิ้วนะครับพาด <coughs> ตรง ติ่งเพศด้านล่างนะครับ อันนี้เรามันเธอเลยทำให้เรา คาดการณ์ครับตอนแรกก็คาดการณ์ก่อนครับก็คือมีลุ้นเหมือนกันครับเนื่องมาจากว่ามันยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการเพาะขยายพันธุ์ปลาตัวนี้ในห้องสมุดหรือในโลกโซเชียลไม่มีเลยนะครับซึ่งเราเองก็ลุ้นๆอยู่นะครับก็ ถ้ามันไม่ได้ก็ถือว่าเราก็เริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่ก็คือเอาพ่อแม่พันธุ์มาใหม่นะครับถ้ามันได้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของชาติของแผ่นดินนะครับที่เราจะมีข้อมูล เกี่ยวข้องกับปลาเหล่านี้นะครับมาสอนนักศึกษาที่เกี่ยวข้องทางด้านประมงต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งมีความจำเป็นนะครับขนาดปลาก็ค่อนข้างสวยนะครับโดยภาพรวมแล้วก็สุขภาพปลาภายนอกก็ดูแล้วก็สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์เกือบ 90% นะครับก็ มีเกล็ดหลุดบ้างครับตอนที่เราจับนะครับเนื่องมาจากว่ามันอยู่ในบ่อครับมันก็จำเป็นที่จะต้อง วางแผนในการจับโดยใช้ตัวอวนนะครับผม เสร็จแล้วครับพอฉีดเสร็จเราก็เอามาปลาพักปลาไว้ครับในกระชังผมแนะนำครับว่าควรจะใช้เป็นผ้าโอล่นแก้วนะครับเป็นผ้าโอล่นแก้วก็ม้วนหนึ่งนะครับก็100 เมตรก็ประมาณ 3,000 บาทนะครับท่านก็เอามาเย็บเป็นกระชังสี่เหลี่ยมหรือจะดีไซน์เป็นแบบไหนไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าไม่ควรนะครับไม่ควร กว้างเกิน1 เมตรยาว1 เมตรนะครับเนื่องมาจากว่า ถ้าเราไปเพิ่มขนาดเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อ การเคลื่อนไหวหรือการว่ายของปลาซึ่งมันอาจจะทำให้ประสิทธิภาพการผสมระหว่างตัวผู้กับตัวเมียหรือว่าประสิทธิภาพการผสมติดเนี่ย มันลดน้อยลงกว่าปกตินะครับ ทีนี้ไอ้ตัวระดับน้ำครับระดับน้ำในผ้าโอล่นแก้วเมื่อกี้ครับผมแนะนำเลยนะครับว่าอย่าให้มัน สูงนะครับก็คือให้มันอยู่ปริ่มๆกับหลังครีบหลังของปลานะครับ ถึงแม้ว่าปลาตัวนี้นะครับส่วนใหญ่เขาอาจจะใช้ในการเคลื่อนไหวด้วยการขยับตัวไปนะครับแต่ว่าถ้ามีน้ำนะครับถ้ามีน้ำประมาณ30เซนติเมตรนะครับปลาเขาสามารถที่จะโดดสูงได้ประมาณ1เมตรนะครับโดดข้ามบ่อได้เลย นะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับปลากลุ่มปลาต้นน้ำเนี่ยดูเหมือนไม่มีพิษภัยครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ เขาได้รับตัวฮอร์โมนสังเคราะห์นะครับแล้วก็ถึงระดับหนึ่งนะครับร่างกายก็จะมีอาการเรียกว่าอยากปลาอยากปล่อยไข่ออกมานอกตัวนะครับเขาก็จะดิ้นนะดิ้นแล้วก็พยายามที่จะ กระโจนออกนะครับเนื่องมาจากว่ามันถูกไล่โดยตัว ปลาเพศผู้นะครับเลยทำให้ ปลาเพศเมียมันก็พยายามที่จะหนีครับคือมันพอมันโดนยาครับก็เกิดอาการ กระตุ้นนะครับมันเริ่มให้ปลาโดดออกได้นะครับก็อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์นะครับที่เราพยายามทำมาทั้งหมดนะครับสังเกตดูครับท่านจะสังเกตเห็นว่าน้ำพวกผมเนี่ยจะอยู่แบบน้อยมากนะครับ และที่สำคัญของพวกผมคือผมใช้ตัวน้ำประปาภูเขาเนี่ยเปิดเบาๆตลอดเพื่อที่จะสร้างบรรยากาศนะครับเหมือนกับน้ำตกเหมือนกับเขาที่เขาอยู่นะครับ เหมือนกับที่เขาอยู่นะครับให้เขามีความ สุขในการที่จะผสมพันธุ์กันนะครับก็คือแนะนำครับช่วงเวลาฉีดก็คือท่านฉีด5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นแล้วก็ ส่วนมันจะออกไข่อีกกี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราไปตามกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ดวงตราราชมงคลสัญลักษณ์ เป็นประจักษ์แดนนี้ที่ฟูเฟื่อง องค์ภูมิพลพระราชทานน้ำประเทือง จึงรุ่งเรืองเลิศล้ำนำหน้าไกล เราขอเทิดทูน